คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมล่องโตเซียนนะเออใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ bonus time คือกลุ่มที่แตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออ ก็วันนี้ผมก็มาเล่นเกมมาจองเวสองนะเออเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะปะ วันนี้เอาทุนมาร้อยนะแตกล้านหรือเปล่าทุนร้อย ลงน้อยแตกล้านอะไรอย่างนี้ ทุนทุนน้อยแตกล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอาทุนมาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะเพื่อนขอเริ่มที่ bet สองละกันมาสามสิบหมุนไปก่อน ล้างกระดานไปก่อนนะคุณสามสิบหมุนไปโอเคปะ โอเคเลยเปล่าล่ะเฮ้ย เอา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 มาถึงก็เอาเลยเหรอมาถึงก็เอาเลยเหรอตอนนี้ได้มาเท่าไหร่เพื่อน แปดสิบบาทว่ะเฮ้ย กูยิ้มเล่นอย่าพูดชมอยู่เนี่ย เอออือฮะอือฮะ เออ โอ้โหเยี่ยมไหลดีเกิน ไหลดีเกินโอ้โหลุงน้อย ห้าสิบสามบาทว่ะเฮ้ย สุดติ่งไม่เล่าสุดติ่งกริ่งแมวไม่ได้ กระดิ่งแมวหรือเปล่าเพื่อนเออก็ อยากจะบอกว่า รักนะทุกคนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม ด้วยนะเฮ้ เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยไป ไป ผมมาที่ bet สองวันนะเพื่อนวันนี้ เอาทุนมาหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าไหร่วะ จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้วหนึ่งร้อยกว่าบาทเออ แต่เอาเอาทุนมาหนึ่งร้อยกว่าบาทเองตอนนี้ได้มากำไรได้มาสองร้อยสามสิบบาทแล้วกดเลยดีไหมทุกคนกดเลยดีปะ หืม กดเลยดีปะ กดเลยดีนะบอกมันไม่เข้าอยู่เลยอีก นี่ หล่อให้กูดีใจเลย ลงน้อยทุนล้านอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอ๋อมา เออ ดอกนี้ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วทุกคนมันไปแล้ว เฮ้ย มาห้ากลมก็เอาห้ากลมก็เอาเว้ยห้ากลมก็อือแต่ทำไมมันได้น้อยจังเลยวันนี้ เงียบฟังเลยวะเฮ้ย ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยล่ะเออ ที่กดไลค์ที่กด subscribe ผมว่าผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะเออสิบเจ็ดบาทมาต่อเออโอ้โหเหี้ย ไอภาษาจีนไม่มาแล้วไม่ใช่ไอแดงนะไอแดงมันเป็นแดนเซอร์ สวย เอ้ยเอ้ยโอ้โหเหี้ยช่องแรกไม่เข้าอ่ะ โอ้โหนี่ไงเพิ่งมาเข้าหกบาทเองเหรอ เดี๋ยวผมขึ้น bet เลยไหมทุกคนขึ้น bet ดีดีกว่า ขึ้น bet เลยดีกว่าเฮ้ยดีไหมดีกว่าไหมฮะ สามกลมสามกลมต้องมาแล้วสามกลมแถวสองสามกลมแถวสองมาตอนนี้แหละเออมาสี่สิบแปดบาทห้ากลมแถวแรกมาสวยงามพระรามแปดยังไงต่อ ได้มาห้าสิบห้าบาทว่ะเฮ้ยขึ้น bet เลยละกัน bet สามเลยเพื่อนๆ ก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะทามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออผมจะปักหมุดไว้ให้นะเพื่อนมีอยู่ลิงก์เดียวเท่านั้นของร่องโต๊ะเซียนนะเออ สวย สุดตัดประหลัดบอกสุดติ่งกระดิ่งแมว โอ้โห สวยสองกลมกูรออยู่กูเห็นแล้วกูเห็นว่ามันจะมาเอ้าสองกลมอีกทีนึงยี่สิบเจ็ดบาทโอ้ยดอกนี้แตกเกือบร้อยเพื่อนแปดสิบสี่บาทว่ะเฮ้ย เทอร์โบหน่อยละกัน เทอร์โบหน่อยละกันจะได้รวดเร็วนะอืมอยากหมดไวๆอะไรอย่างเงี้ยอยากหมดไวๆนะเพื่อน แฮ่แฮ่ บักแอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ลไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้บักแอปเปิ้ลไอ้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  มันต้องใจเย็นๆนะพวกทุกคน เพื่อนๆมันต้องใจเย็นนะเพื่อนๆว่ากดพวกสล็อตน่ะใจเย็นๆเลยเป็นคนต้องเป็นคนใจเย็นจริงๆถึงจะแบบว่า ต้องเป็นคนไม่โลภด้วยนะทุกคนถ้าได้แล้วก็รีบถอนเลย อย่าไปโลภอย่าไปกดอย่าไปตะบี้ตะบันของมันอย่าไปฝืนเออไม่งั้นมันจะ หมดตูดโอเคปะ ได้แล้วก็รีบเลิกรีบถอนนะเพื่อนๆเออแนะนำเลย ก็แนะนำเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ด้วยแล้วกันกลุ่มโบนัสไทม์มันก็จะดีอย่างหนึ่งว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยมันก็จะมีการแตกการบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะเออ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมเออเออเออ ไอ้บักแอปเปิลเข้าใจหรือเปล่าล่ะบักส้มเข้าใจนะบักส้มแนะนำไปแล้วเด้อโอ้ บักแอปเปิลทุกคนก็อย่างงงนะบักแอปเปิลก็คือพวกคนดูนะเพื่อนก็พวกเพื่อนๆแหละเออคนที่ดูอยู่แหละบักแอปเปิลอ่ะเออ
บักแอปเปิ้ล ว่ายังไง เอาบักส้มสบายดีหรือเปล่า
เชี่ยมเงียบว่ะเฮ้ยทุกคน ทุกคน เหลือสองร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วเหรอ ห้ากลมมาสุดติ่งกระดิ่งแมวโดนิ้วสิบสี่บาทเฮ้ยสามกลมมาต่อโอ้โห ไม่ต่อ เจ็ดสิบสี่บาทเองเออ มา ขอสักสามสิบหมุนวันเมื่อเออสามสิบหมุนจริงๆ อ่ะอืมเอา my friend hello my friend hello my friend hello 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 my friend เออมาต่อดิมาต่อดิอือหือดอกนี้แหละสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทว่ะเฮ้ย หกร้อยแล้ว หกร้อยแล้วว่ะเพื่อนหกร้อยแล้วว่ะเฮ้ยหกร้อยแล้วหกร้อยสี่สิบบาทแล้วดอกนี้ได้มาสามร้อย สามร้อยสิบเจ็ดบาทโอ้ยเบ็ดสามเนี่ยกู ขอขึ้นเบ็ดเลยละกัน ขอขึ้นเบ็ดเลยละกันเพื่อน สามสิบหมุนไปเพื่อนมา มาต่อดิไว้มาต่อดิไว้มาต่อดิไว้โอ้มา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 โอ้โหเหี้ยห้าขีดไม่มาแถวสามแล้วเว้ยเมื่อกี้ สวยอะไรต่อห้ากลมก็มาสวยงามพระรามแปดสุดเต็งกระดิ่งแมวไปแล้ว ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะแล้วก็ปั่นจักรยานในการรับชมเด้อดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นเอ้ยโอเคหรือเปล่า เออ สุดยอดยี่สิบบาทก็เอาโอ้โหสองขีดไม่มาแล้วสองว่ะฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โอ้แย่โอ้แย่ โอ้ยกำไรมาหกร้อยแล้วเว้ยเพื่อนๆ เอาทุนมาแค่ ร้อยกว่าบาทเองนะเพื่อนๆเอาทุนไปแค่ร้อยกว่าบาท โอ้โห เงียบจังวะ เฮ้ย ทุกคนยังไงมันลงไปแล้วทุกคนไม่ต้องหวังเลยไม่ต้องหวังเลยเมื่อกี้มันลงมาแล้วนะโอเคปะ ไม่ต้องมาแบบว่า เออมันจะลงเองก็ไปกดเอ้าคุณไม่เห็นเหรอว่ามันลงไปแล้วอ่ะ ไม่เห็นเหรอเพื่อนฮะ ไม่เห็นเหรอ อย่าอย่าอย่าทุกคน ผมไม่กล้านาโมดูหรอกครับ เดี๋ยวขออีกสัก ขออุ๊ยอุ๊ยเนี่ยเห็นไหม แม่งหลอกให้ดีหลอกให้ดีใจหลอกให้ตายใจเลยว่าไม่รู้ ไม่แตกเลยอ่ะ เออไอ้เขียวไอ้เขียวจังเออมานี่ไงมาไว้ต่อห้าสิบบาท ไอ้เขียวนี่แพงสุดนะเพื่อนเข้าใจป่ะผมอยากได้เพราะอะไรมันแพงนะเออดอกนี้ก็ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะ ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่มีไอ้เขียวนี้ไม่ถึงร้อยนะเพื่อนๆเข้าใจป่ะ ขอขอเป็นห้าสัก ห้าสิบหมุนสุดท้ายผมเลิกแล้วเพื่อนโอเคปะ ห้าสิบหมุนสุดท้ายผมเลิกเลยนะเออ ก็ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่ารักผัวอืม จริงๆนะอยากให้ทุกคนผมอุ้ยเหี้ยมาดิมาต่อหรือเปล่าโอ้ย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  มา มา มามา อืม มาสวยงามอะไรต่อเออมาสุดยอด สุดยอดไปเลยลูกยี่สวยงามพระรามแปดสวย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  หืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเงียบจริงเงียบจริงเงียบจริงอันเหรอเงียบจริงเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยจะเอ้ยจะจะเอ้ยจะจะเอ้ยสิบไม้สิบหมุนแล้วเหลือสิบหมุนแล้วเหลือสิบหมุนแล้วเพื่อนยังไงต่อเนี่ยโอ้ยเฮีย ไอ้เฮียไอ้เฮีย เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงจะเงียบจริงดิฮัลโหล จะเงียบจริงดิฮัลโหลจะเงียบจริงดิฮัลโหลมาต่อไหมอุ้ย bet ห้านะเนี่ย bet ห้านะเออกูจะเลิกอยู่แล้วขอเหอะ ให้กูเถอะ โอเคป้าเพื่อนๆโลกนี้บ้านนะได้มาหนึ่งร้อยสิบสามบาทเออ ไป มา ขอเหอะห้าหมื่นสุดท้ายแล้วเออ สวยไวต่อสวยสิบบาทก็เออมาโอ้สามบาทเลยมาสวยงามหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทโอ้โห โอ้กูจะเลิกอยู่แล้วขอขอก็เป็นได้เลยเหรอขอก็ได้เลยเหรอขอก็ได้เลยเหรอหนึ่งร้อยเอ้ย ห้าร้อยนี่หว่าทุกคนห้าร้อยแปดบาทเหรอเฮ้ย มาสองหมุนสุดท้ายสวยขอหมดอีกรอบขออีกรอบนึงขอขอนะขอนะมันขอนะขอเอ้ย ไป เลิกคุ้มทุกคน เอากำไรมาแค่ เอ้ย เอาทุนมาแค่หนึ่งร้อยกว่าบาทเองนะเพื่อนๆ ดอกนี้ได้เท่าไหร่ล่ะ เฮ้ย เจ็ดร้อยสิบสี่บาทว่ะ เฮ้ย ได้เลย เออ ผมก็ ได้กำไรมาพันแปดแล้ว เออ ก็พอสมควรนะเพื่อนก็ขอจบคลิปวิดีโอเป็นเท่านี้นะเพื่อนๆ โอเคหรือเปล่าล่ะ เฮ้ย ไอ้บักซ้ำไอ้ป้าไอ้ป้าไอ้เฮ้ยก็ผมก็ขอขอบคุณ เอ้า โอ้แขนผมไปโดน อุ้ยเหี้ย เฮ้ย จะเลิกอยู่แล้วโหลโหลโหลโอ้ย เหี้ยแขนไปโดนนี่แขนมันดวงดีจริงวะ เฮ้ย แขนมันหนึ่งร้อยสิบสามบาท เออ กำไรมาพันเก้าเฉย เออ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ชมคลิปผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย บักแอปเปิลให้บักส้มไปก่อนเด้อ ก็ใครสนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้อยู่นะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออ มีลิงก์เดียวเท่านั้นนะ เออ ผมจะปักหมุดไว้ให้ มีมันจะอยู่ใต้คลิปใต้คลิปผมนะ มีอยู่ลิงก์แรก เอ้ย เมนต์แรกเลย ผมจะปักหมุดไว้ให้เพื่อนๆผมก็ขอตัวไปก่อนนะเพื่อนๆขอสัก ขอแล้วประมาณพันห้าเพื่อน เอาไปเอาไปให้ค่าขนมน้องหน่อยเออโอเคปะ เอาทุนมาแค่ ร้อยกว่าบาทเองอ่ะ ไปแล้วไปบายอ่ะเอ้ยอืม อืม